ลูกค้าคนไหนที่มีปัญหารูปร่าง ไม่ว่าจะเป็นอ้วนลงพุง ผิวพรรณหมองคล้ำไม่สดใส น้ำหนักขึ้นง่าย ชอบหิวจุกจิกเนี่ยห้ามเลื่อนผ่านไลฟ์นี้เลยนะคะ วันนี้เรามีไอเทมดีๆมาแนะนำกันค่ะ นี่เลยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเม็ดฟู Balporo Bbae Plus จากเกาหลีใต้ ตัวนี้เนี่ยการันตีเรื่องความปลอดภัยเลยค่ะ เพราะว่านำเข้าจากเกาหลีโดยตรงเลย ตัวนี้เขาจะช่วยเร่งการเผาผลาญไขมัน ทานตัวเดียวนะคะ ได้ทั้งหุ่นได้ทั้งผิวคือเลิศมากๆเลยค่ะ เขามีสารสกัดจากผลส้มแขกนะคะ ที่ช่วยลดน้ำหนัก บล็อกไขมันนะคะทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันนะคะ และยังมีส่วนผสมของวิตามิน บี ห้า วิตามิน บี สาม ที่ช่วยบำรุงผิวทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ มาค่ะวิธีการทานคือง่ายมากๆเลย น้องจะเป็นเม็ดฟูแบบนี้นะคะ ละลายในน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ นี่ อย่างนี้เลยแล้วคือละลายไวมากๆนะคะ ดื่มง่ายรสชาติดีด้วย แล้วตัวนี้ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น ผิวเต่งตึงมีเลือดฝาดด้วยนะคะ แนะนำให้ดื่มหลังอาหาร สามสิบ นาทีนะคะ แค่นี้ก็รับรองว่าหุ่นสวยผิวใสได้ง่ายๆแล้วค่ะ อยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยได้รับการรับรอง จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี เอช เอฟ เอฟ มาตรฐานในเกาหลีด้วยนะคะ เห็นสรรพคุณเลิศขนาดนี้นะคะ ราคาน่ารักมากๆค่ะ หนึ่งกล่องมี สาม หลอด หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอง กล่องมี หก หลอด หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท สาม กล่องมี เก้า หลอด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ซื้อ สาม กล่องวันนี้นะคะ แถมฟรีครีมสลายไขมันไปด้วยเลยนะคะ คุ้มมากๆ รีบๆตามกันเลยนะคะ